ขาดหมดแล้วผมอะ ไม่ฝนตกรางรั่ว เอาผมแม่ไปทำราง ขาดหมดแล้วเหินฟ้า มันเอาไปไม่ได้ลูก เห็นไหมเนี่ย ใครเนี่ย เนี่ยอยู่ในกล้องเนี่ย เดี๋ยวเข้าหูแม่ละ เหินฟ้าพอแล้วลูก ผมแม่ขาดหมดแล้ว โอ้ย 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 ไหล ไหล ร่วง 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 กินไหมกระถินน่ะ โยก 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 กระถินน่ะอิ่มแล้วเหรอ ก็มา